นิลมีลาภชนกับนิลท้องลายประกายเพชรนิลมีลาภชนกับนิลท้องลายประกายเพชร ควาย เจ้าทินครับเจ้าทิน คนจุงนั่นกินยวก <laughs> นายนุยนายนุย คนจุงนุยให้กินยวกครับ นี่คือนิลท้องลายประกายเพชรกับนิลท้องลายประกายเพชร หรือว่านิลสีเจ้าของนายโซ่บานไส้อินตังครับ นิลไส้อินตังครับ มีอารมณ์คึกคักเลยนะครับนี่คือนิลมีลาบครับนิลมีลาบมีก้อยมีน้ำตก มีเสื้อรองไห้ <laughs> นี่ นิลมีลาบนี่มีลาบมีดวงดีเจ้านาย <laughs> วงเล็บว่าข้าวน้อยหนุ่ยคึกคัก นี่คึกคัก วัวดีครับวัวดีจากกระบี่ครับ ในกระบี่ตอนนี้อยู่เบอร์หนึ่งทีนะครับ เบอร์หนึ่งของกระบี่ครับ นายจำนานควรสบายกระบี่ครับ ไม่ธรรมดาครับไม่แหน่ไม่เดินทางไม่แหน่ไม่ออกนอกตีครับ นิลมีลาบครับนิลมีลาบ เบอร์หนอกันนกแท้ลาครับ คู่นี้ลานเรือนะครับลานเรือเยอะแยะตาแปรจังงูลุยทีเดียว ควายลากาวแท้เรือนะครับควายลากาวแท้เรือ นี่อีกรอบแล้วครับอีกรอบแล้วเป็นวัวนิลตังกูนิลตังกูครับแต่ถ้านิลทองลายกันนี้แล้วครับจากไส้อินตังกับนิลทองลาย ขั้นคือกักตังกูครับขั้นคือกักตังกู จากกระบี่นะครับที่มันกระบี่เขาไม่ธรรมดาครับ ไม่แน่จริงไม่ออกนอกทีแล้วก็จนเป็นลานครับ นี่อย่างที่บอกว่ามาคนละซอบซ่องซอบกับเยอะแยะไปหมดกับกูเอกพิเศษกับ สิ่งเสื้อท่ามาด้วยนะครับกูเอกพิเศษสิ่งเสื้อท่ามาด้วย นายว่าพงกับนายว่าพงควบคุมการจัดรางควายตรงข้าม ยืนมัดแบบเท้าแกหังเลย <laughs> มัดท่านั้น ดูละเอียดกับดูละเอียด ยุติธรรมกับยุติธรรมดังร่องควาย มันเป็นนิลไล่ครับนิลไล่ห้างดอกกับห้างดอกนิลทองไล่ห้างดอกกับ ควายไส้อินตังควายลูกทีนะครับควายลูกที
นี่หัวเล่นใครอะต่อเท่าไหร่
นิลมีลาบนิลมีลาบครับ นิลทองไล่ด้วยไอ้ไล่ก็เราเรียกไอ้ไล่อะไรกันครับ นิลมีลาบกระบี่นี่ไอ้ไล่นี่ชนดอนครับชนดอน ชนดอนครับชนดอน นี่ นี่แทงกับแทงดอนกับแทงดอนไอ้ไล่แทงดอนไอ้ไล่ลูกตีแทงดอน นิลมีลาบจากกระบี่ยุดซ้ายว่าบันปรือ จนกันเป็นล้านกว่านี้ครับ นี่นิลมีลาบนิลมีลาบก็โต นี่โดนแทงหน้าแล้วโดนแทงหน้าเรือน้ำแล้ว นิลมีลาบ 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 นี่เลือดอาบรังเลยนะครับ
หนักกว่า ไอ้ลายหนักกว่า
นี่ไอ้ลายโตนิลมีลาภกันสู้ สู้กับสู้จริงพระดามาด้วยกับจริงพระดามาด้วย นี่ นิลมีลาภโต นี่ นี่นิลมีลาภก็ดอนกับดอน ดอน สู้กันมันยศทีเดียวกูนี้ ยังมันแล้วกับนิลมีลาภ นิลมีลาภไปลังได้แล้วนิลมีลาภไปลังได้แล้ว
6 ต่อ 6 ต่อ
นี่ไอ้ลายไส้แต่ละแผลแต่ละดอก
6 ต่อ 6 ต่อ ลายต่อ
ลายต่ออาสามกันลายต่ออาสามนาทีนี้ นี่ นิลมีลาภก็ยังดอนครับยังไปหน้าได้ครับ สู้ครับนี่ใส่ไปเต็มเกียร์เหมือนกัน ไอ้ลายอย่าทอดใจกับไอ้ลายอย่าทอดใจนี่ กูนี่นี่ต้องแต่งอิ้วแต่งโอดเลยแล้วกูนี่แต่งอิ้วแต่งโอดจุดจ้านี่บก ถึงไม่อิ้วแต่มันโอด ไม่อิ้วแต่มันโอด
6 ต่อ 6 ต่อ
ผ่านแล้ว2 นาที
5 ต่อ 5 ต่อ
ผ่านแล้ว2 นาทีนี่ ปันซี่ต่อแล้วปันซี่ต่อแล้วนี่ นี่นิลมีลาภยังบีไปข้างหน้า ยังบีไปข้างหน้า ชนิดคนเป็นโรคว่าใจห้ามแรกกูนี่ นี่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 แลน แลนแลนกันนะเป็นต่อ แลนกันนะเป็นต่อแลนกันนะเป็นต่อ
ไม่ต่อที่อาจารย์ ไม่ต่อที่
ไอ้ไล่แลนกันนะเป็นต่อ นี่ลูกตีแลนกับลูกตีแลนตกปลักกลางครับ นิลมีลาภตกใจครับตกใจ
100 ลอง 100 ลอง
นี่ นี่ กระบี่กับกระบี่ เจ็บหมากับแต่กระบี่กำลังจะมา อันนี้ ตันรองมีดีนะครับ
ย่าบอกตัวแล้วย่าตัว
ตันรองมีดีนะครับตันรองมี ไม่เอาก็ไม่เอา3 นาทีกับ3 นาที ขณะที่เป็นต่อเยอะทีเดียวครับ นิลมีลาภโฮเดียมดีครับโฮเดียมเขาแล้วมีลาบมีก้อยมีน้ำตกมีเสื้อรองไห้ครับ แล้วก็มีดวงอีกต่างหาก นี่ สู้กับใส่เจ็บๆแต่ว่านาทีนี้ นะแล้วก็จากกระบี่กับจากกระบี่
แพ้ชนะกันก้าวสนานไปแล้ว
นิลมีลาบครับนิลมีลาบ
ว่าชนะได้แก่นิลมีลาภหรือขาวน้อยในจำนำคนสบายกระบี่
นิลมีลาบจากควนสบายกระบี่เป็นก้อยนะครับ
เพื่อรางวัลนะครับจากทางสนาม
นิลมีลาบครับนิลมีลาบยังเผลิดครับยังเผลิดเผลิดเสียงกลอง
ยังมีโกสร้างหลอกที่เกิดในวันพรุ่งนี้หรือต่อจาก
เป็นก้อยชนะครับเป็นก้อยชนะ
เอาอย่างรองเด่นอย่างรองเด่น มึงหลับแรงรำเด่นเมื่อไหร่มัน
นี่ครับสวยงามดีนะครับ ช่วงเป็นร่องครับช่วงเป็นร่องลึกแล้วกันนะครับ จนมาวัวนี้ว่าติด10นะครับวัวติด4แปรวัวเดียวน้องอันหนารถครับ นิลมีลาบนี่ครับนิลมีลาบมีก้อยมีน้ำตกมีเสื้อรองไห้ครับเป็นก้อยชนะครับ มีดวงอะไรมีอื่นกันแล้วครับ
เราที่ด้านสนามอยู่ สนามไม่เป็นเลย เอาดิ
ครับ นาเป็ดอร่อย
ไม่จะได้ยุ่น